สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel จัดใหญ่ไตรมาสสองศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด อัด เก้า คู่มวยระดับคู่เอก เวทีต้องลุกเป็นไฟ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แฟนกีฬาศิลปะการต่อสู้เตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมพบกับโปรแกรมการแข่งขันสุดเดือดนำโดย เก้า คู่มวยที่ถูกยกให้เป็นระดับคู่เอกในศึก ONE ลุมพินี หกสิบแปด ถ่ายทอดสดต่อความเร้าใจให้ผู้ชมอีกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก พร้อมเปิดฉากบู๊สนั่นเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คู่เอกนำรายการพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์วัย ยี่สิบเก้า ปีจากเมืองหลวงลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นเป็นราชันสองกติกา โคจรกลับมาดวลกับโจนาธานดิเบลล่า อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันวัย ยี่สิบเจ็ด ปี โดยทั้งคู่เคยคลาดกันมาก่อนหน้านี้ เนื่องจากฝ่ายหลังทำไม่ผ่านเกณฑ์ การชั่งน้ำหนักและระดับน้ำเป็นเหตุให้เข็มขัดหลุดบนตาชั่งโดยศึกนี้มีบัลลังก์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวทที่ว่างเป็นเดิมพัน ส่วนคู่รองซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ อาสารับน้องโหดก้องธรณีสอสมหมาย เจ้าของสถิติชนะรวด เจ็ด ไฟท์ที่จะขึ้นสู้ครั้งแรกในฐานะนักกีฬา ONE ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท โดยซุปเปอร์เล็กหวังเก็บชัยเพื่อความมั่นใจก่อนไปเจอโจนาธานแฮกเกอร์ตีในศึก ONE หนึ่งหกแปด ที่อเมริกา ขณะที่ก้องธรณีแม้รู้ตัวดีว่าเป็นรอง แต่พร้อมสู้ไม่ถอยเพื่อพิสูจน์ตัว และลุ้นโอกาสหักปากกาเซียนสร้างชื่อให้โลกจำ นันเสือแบล็กนักชกเชื้อสายกะเหรี่ยงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบุรี กลับมาด้วยความมุ่งมั่นหวังจะสางบัญชีแค้นเคียมรันนาบาดี จอมบู๊ไร้พ่ายจากรัสเซียในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ หลังทั้งคู่เคยเจอกันที่แดนหมีขาวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก และเป็นเคียมรันที่ใช้เวลาเพียง ยี่สิบเก้า วินาทีของยกแรก ปิดเกมน็อกสร้างแผลในใจให้กับเสือแบล็กมาจนถึงทุกวันนี้ ต่อด้วยเพชรธนงเพชรเฟอร์เกต อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ เตรียม return สังเวียน โดยจะเผชิญหน้ากับอาราวดีรามาสนอฟ นักสู้จอมพลิ้วจากรัสเซีย ที่มีดีกรีเป็นอดีตราชันคิกบ็อกซิ่งของรุ่นนี้เช่นกัน โดยทั้งคู่ที่ต่างเพิ่งพ้นโทษแบนกลับมา โดยจะสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท ซึ่งต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งแย่งชิงแต้มชัย เพื่อกู้ชื่อและศรัทธามหาชน ส่วนนักสู้ยอดกตัญญูวัย ยี่สิบสี่ ปี ชาโดสิงห์มาวินจากเมืองตากกลับมาในสภาพฟิตสมบูรณ์พร้อมเจอกับจิมมี่วีโน นักชกมากฝีมือวัย ยี่สิบแปด ปีจากฝรั่งเศส เจ้าของเก้าอี้เบอร์สี่ ranking ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หลังเดิมทีทั้งคู่มีคิวประจันหน้ากันในศึก ONE ลุมพินี หกสิบสอง เมื่อ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ครั้งนั้นชาโดมีอาการป่วยกระทันหันขอถอนตัว โดยจะแลกเดือดกันในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท นอกจากนั้นยังมีการคืนสังเวียนของขวัญใจเด็กช่างประกรณ์พีเคแสนชัย ยอดมวยจอมบู๊ระดับตำนานวัย สามสิบสาม ปี ที่หายหน้าไปทำหน้าที่ครูมวยที่ประเทศญี่ปุ่น หวนกลับมาโชว์ชั้นเชิงระดับยอดมวยถ้วยพระราชทาน และอดีตแชมป์มวยไทยเวทีลุมพินี โดยจะพบกับคู่ปรับเก่าราฟฟี่โบอิก นักชกชาวฝรั่งเศสวัย สามสิบสอง ปี ซึ่งมีดีกรีอดีตแชมป์มวยไทยเวทีลุมพินีเช่นกัน โดยประกรณ์หวังมาล้างตาหลังจากแพ้ราฟฟี่ไปในการเผชิญหน้ากันครั้งแรกเมื่อราว สี่ ปีก่อน ครั้งนี้ทั้งคู่จะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท อีกคู่ที่น่าสนใจ สิบหมื่นโค้ชนายยูทูบเบอร์และคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนดังวัย ยี่สิบเก้า ปี ตัดสินใจกลับมาสวมนวมขึ้นสังเวียนครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งปี ตามคำเรียกร้องของบรรดา เอฟ ซี พบกับไทสัน แฮร์ริสัน จอมดีเดือดจากออสเตรเลียในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทโดยทั้งคู่หวังกลับมาเรียกความมั่นใจหลังต่างแพ้มาในไฟต์ล่าสุด รวมด้วยการกลับมาอีกครั้งของยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนักชกหมัดโหดวัย ยี่สิบเก้า ปีจากร้อยเอ็ด ที่ต้องหายหน้าไปรักษาตัวมานานเกือบครึ่งปี หลังล่าสุดแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์ให้กับทาเกียคาลีลอฟจากรัสเซีย ในศึกวันลุมพินี สี่สิบเอ็ด โดยรอบนี้จะโคจรมาเจอกับคมอาวุธ เอฟ เอ Group นักสู้ฟอร์มสดวัย ยี่สิบห้า ปีจากหนองคาย ที่ฝากผลงานชนะ สี่ จาก ห้า ไฟต์ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคชเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ โดยทั้งคู่ต่างเร่งเครื่องปั้นฟอร์มเพื่อขยับเข้าใกล้โอกาสคว้าสัญญาวันที่หมายปองให้ได้ แถมด้วยการรีแมตช์ของคู่มวย ห้า ดาวระหว่างป้อมเพชร พีเคแสนชัย มวยอาวุธคมวัย ยี่สิบห้า ปีจากบุรีรัมย์ พบกับสุริยันเล็กเจ้าของสถิติเก็บโบนัส เจ็ด ไฟต์ติดต่อกันวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากมหาสารคาม ในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคชเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ หลังการเจอกันในศึกวันลุมพินี ห้าสิบสี่ ยังตราตรึง เมื่อทั้งคู่ผัดกันร่วง โดนนับรวมกัน ห้า ครั้ง ก่อนเป็นป้อมเพชรเข้าวินด้วยคะแนนเอกฉันท์แบบสุดระทึก นอกจากนั้นศึกนี้ยังมีการต่อสู้ของคู่มวยต่างชาติฝีมือดีให้รับชมแบบจุใจ ในกติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่ง และการต่อสู้แบบผสมผสานรวมเบ็ดเสร็จครบโปรแกรมเดือดมีทั้งสิ้น สิบสอง คู่ รับประกันความมันชนิดที่เวทีต้องสะเทือน แฟนตัวจริงห้ามพลาดเด็ดขาด